โอ้ยนี่มันเรื่องใหญ่ที่ทำให้ใครๆก็ต้องสะดุ้งอีกแล้วนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชเปิดเผยว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.โอนเงินมาหลักแค่ 15 ล้านบาทจากยอดหนี้ค้างชำระทั้งหมดถึง 238 ล้านบาทสถานการณ์ที่บอกเลยว่ากำลังทดสอบความแข็งแกร่งของระบบสุขภาพไทยแบบเต็มๆเลยล่ะ แต่รอเดี๋ยวก่อนครับเรามาดูกันว่าปัญหานี้จะนำไปสู่จุดที่หลายคนไม่ค่อยรู้จักและอาจทำให้คุณคิดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วใครที่ผิดก่อนอื่นมาฟังเรื่องราวนี้กันแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นี้เองที่โรงพยาบาลพุทธชินราชในจังหวัดพิษณุโลกดร.มาโนช อุวุฒิพงศ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลและนายแพทย์หญิงรัชรินทร์เบญจวงศ์เสถียรที่เป็นประธานองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลเดียวกันได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเพื่อพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนคงรู้สึกคุ้นเคยแต่บอกไม่ถูกนั่นก็คือการที่สปสช.ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการจัดการกองทุนสุขภาพล่าช้าในการจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศโดยเฉพาะโรงพยาบาลพุทธชินราชที่ติดหนี้ค้างอยู่ถึง 238 ล้านบาทแม้ว่าล่าสุดสปสช.จะได้โอนเงินมาหน่อยหนึ่ง หลังจากข่าวลือที่กระจายไปทั่วแต่ก็เพียงแค่ 15 ล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งเมื่อเทียบกับยอดที่ค้างก็ดูน้อยนิดมากๆเลยล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขธรรมดาธรรมดาเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนไทยนับล้านที่พึ่งพาระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า UHC ที่รัฐบาลตั้งใจจะให้ทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เท่าเทียมกันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายสูงลิ่ว ระบบนี้คล้ายๆกับการมีประกันสุขภาพที่รัฐเป็นผู้จัดการให้ฟรีแต่ปัญหาคือเมื่อเงินไม่พอหมุนเวียนก็อาจกระทบกับบริการจริงๆได้นึกภาพดูสิครับถ้าคุณเป็นคนที่กำลังรอรับยาที่โรงพยาบาลหากระบบการเงินติดขัดก็อาจทำให้การจัดหายาหายช้าลงหรือแม้กระทั่งเงินเดือนของแพทย์และพยาบาลที่ทำงานหนักก็อาจล่าช้าได้และนั่นคือสิ่งที่ดร.มาโนชย้ำเตือนไว้ชัดๆว่าแม้ปัญหาจะมีแต่โรงพยาบาลกำลังใช้กลยุทธ์เช่นการเจรจาให้ยืดหนี้กับผู้ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ออกไปก่อนเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้ป่วยโดยตรงเขายืนยันว่าทุกโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขจะรักษามาตรฐานการแพทย์และจรรยาบรรณไว้อย่างเต็มที่ โดยอาจมีผลกระทบทางอ้อมบางอย่างเช่นการจ่ายยาเวชภัณฑ์ที่อาจต้องทยอยรับแทนที่จะให้แบบคราวเดียวหลายเดือนหรือเงินค่าจ้างบุคลากรที่อาจชะลอแต่พวกเขากำลังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะจ่ายเงิน ในเดือนให้ตรงเวลาและครบถ้วนเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของทีมงาน และนี่คือจุดที่เรื่องมันเริ่มดูซับซ้อนขึ้นมาอีกครับสปสช.อธิบายว่าปี 2568 นี้มีผู้ป่วยเจ็บป่วยมากกว่าที่คาดการไว้ทำให้งบประมาณไม่พอใช้จริงๆซึ่งผู้บริหารเองก็อาจมองการไกลผิดไปหน่อยแต่รัฐบาลเองก็เห็นปัญหานี้และจัดสรรงบกลางมาให้ถึง 4,000 ล้านบาทเพื่อแก้ไขเหตุใดสปสช.ถึงยังเคลียร์หนี้ได้ไม่หมดล่ะ นายแพทย์หญิงรัชรินทร์แสดงความคิดเห็นว่าสถานการณ์ทางการเงินนี้ไม่ได้เกิดขึ้นใหม่ๆแต่มีปัญหามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วและโรงพยาบาลก็ได้สื่อสารไปตั้งแต่เดือนเมษายนเพื่อให้ทุกฝ่ายรับรู้เธอบอกว่าการที่ ณปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างยุติธรรมก็ทำให้โรงพยาบาลรู้สึกไม่เป็นธรรมเหมือนกันและหากยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปโรงพยาบาลก็อาจรับไม่ไหวในที่สุดแต่เธอย้ำว่าไม่ว่าเกิดอะไรพวกเขาจะทุ่มเททำงานเพื่อผู้ป่วยเต็มที่โดยคุณภาพการรักษาจะต้องมาก่อนเสมอไม่ลดลงแม้แต่น้อยยกเว้นอาจมีเรื่องยาเวชภัณฑ์ที่อาจต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพื่อให้ระบบยังคงเดินต่อไปได้ เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมมากขึ้นผมขอขยายความสักหน่อยนะครับระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านี้เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลไทยที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2545 เพื่อให้คนไทยทุกคนเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องจ่ายเงินเองเมื่อไปโรงพยาบาลถ้าสปสช.ไม่จัดการเงินได้ดีก็เหมือนกับการที่ตัวแทนของรัฐบาลล้มเหลวในการจัดการทรัพยากรที่เป็นของประชาชนเองซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆเช่นผู้ป่วยต้องรอคอยนานขึ้นหรือแม้แต่โรงพยาบาลบางแห่งอาจต้องปิดบริการบางอย่างชั่วคราวและนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่คิดถึงแต่จริง และมันกระทบกับเศรษฐกิจและสังคมไทยโดยรวมเพราะคนป่วยน้อยลงก็หมายถึงแรงงานผลิตได้มากขึ้นสร้างความมั่นคงให้ประเทศได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับนี่คือส่วนที่เรื่องมันเริ่มน่าสนใจและอาจมีข้อโต้แย้งกันมากขึ้นผู้สื่อข่าวเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีข่าวแพร่หลายว่าสปสช.ค้างจ่ายเงินแทบทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไม่ใช่แค่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่มีหนี้238 ล้านบาท แต่ยังมีโรงพยาบาลอื่นๆอีกหลายแห่งเช่นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร 46 ล้านบาทโรงพยาบาลอุตรดิตถ์237 ล้านบาทโรงพยาบาลอุดรธานี350 ล้านบาทโรงพยาบาลเพชรบูรณ์105 ล้านบาทโรงพยาบาลวิเชียรบุรี 35.8 ล้านบาทโรงพยาบาลหล่มสัก 47 ล้านบาทโรงพยาบาลเลย 35 ล้านบาทโรงพยาบาลตากสอ นิน 60 ล้านบาทโรงพยาบาลแม่สอด 42 ล้านบาทโรงพยาบาลสุขไทย 26 ล้านบาทและโรงพยาบาลศรีสังวร 73 ล้านบาทสปสช.ได้ประกาศว่าจะโอนเงินที่ค้างให้แต่ในความเป็นจริงโอนมาได้แค่ 74 ล้านบาทสำหรับโรงพยาบาลพุทธชินราชและเมื่อโอนจริงๆก็ได้แค่ 15 ล้านบาทเท่านั้นเพราะมีข่าวว่าทุนหมดแล้วและจะจ่ายแค่นี้ก่อน และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นร้อนจริงๆนะครับพลตำรวจเอกนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้โพสต์ข้อความบน Facebook เพื่อแสดงจุดยืนชัดเจนต่อการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยเขาเตือนว่าการบริหารโดยกลุ่มคนที่มีอำนาจไม่กี่คนนี้กำลังทำลายระบบบริการสาธารณสุขทั่วประเทศ หากผู้อำนวยการโรงพยาบาลยังคงนิ่งเฉยต่อความล้มเหลวนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนแย่ลงและอาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบสุขภาพไทยทั้งระบบเขาเรียกร้องให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ร่วมกันเพื่อปกป้องระบบหลัก ประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ของกลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่มและนี่อาจเป็นมุมมองที่หลายคนเห็นด้วยแต่ก็มีบางคนโต้แย้งว่าการโจมตีแบบนี้อาจทำให้ระบบดูไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาอีก ถ้าผู้นำสปสช.ถูกโจมตีหนักเกินไปก็อาจทำให้พวกเขาหงุดหงิดและไม่แก้ไขอะไรเลยหรือบางคนอาจคิดว่าปัญหานี้เกิดจากระบบราชการไทยที่ซับซ้อนเกินไปไม่ใช่แค่สปสช.คนเดียว สุดท้ายแล้วครับสถานการณ์นี้ทำให้เราต้องคิดหนักๆว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนผิดรัฐบาลที่จัดสรรงบไม่พอหรือสปสช.ที่บริหารไม่ดีหรือแม้กระทั่งสังคมไทยเองที่ใช้บริการสุขภาพมากเกินไปจนระบบล้นคุณคิดอย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้เลยครับบอกผมหน่อยสิว่าคุณเห็นด้วยกับการเรียกร้องให้ลุกขึ้นสู้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจ มาอภิปรายกันนะเพื่อให้ระบบสุขภาพไทยดีขึ้นจริงๆ